ด้วยความที่เราว่างมากไง เราก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวซอยลับๆร้านลับๆแล้วเดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่าลับขนาดไหน
ลับขนาดไหน เห็นร้านที่บอกลับๆพาไปไม่เห็นลับคนเขารู้จักกันหมด
ก็ช่างเขาเป็นไรอ่ะใครรู้จักก็รู้จักไปเย่ ก็กูเพิ่งรู้จักอ่ะ นี่
แต่
อันนี้มันซอยใหญ่ไม่ใช่นี่ซอยนี้
อันไม่ใช่ซอยนี้ด้วย
ไม่ใช่เพราะคนมาส่วนใหญ่จะงงว่านึกว่ามาซอยท่าเรือพี
เอาจริงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่จ้าเดี๋ยวดูทางเข้านะน่ากลัวมากมาแล้วค่ะนี่คือ
อ๋อซอยนี้
ซอยระหว่างท่าเรือพีแล้วเป็นเว้นนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นตรอกเล็กๆเป็นตรอกเล็กๆที่จะต้องเข้ามา
เป็นตรอก ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยมีมามากกว่า100 ปี
จริงเหรอ
ใช่เพราะอีเจ้าของแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตายไปแล้ว ตายพร้อมกับเตาถ่านไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วคนนี้อ่ะ
คนนี้น่าจะเป็นลูกจ้าง
อ๋อ
แล้วหรือลูกหลานอะไรเดี๋ยวต้องไปถามเขา
ไปถามอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลย
ประวัติศาสตร์ยาวนานแต่ขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
นะคะ ว่า
กระเป๋าเนี่ย
อ๋อ กระเป๋าเนี่ย
อะไรขนาดนั้นอ่ะ
คือหมายความว่าวันนี้นึกยังไงไม่รู้คือแบบว่าคิดตื่นขึ้นมานึกว่าตัวเองสวยไง
ฮะ
พอนึกว่าตัวเองสวยก็ถือกระเป๋ามาด้วย
อ๋อ
นะคะ
ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห
โอ้โหในนี้เหรอคะบอกไปแล้วจะหนาวค่ะเพราะว่าจะมียาลมยาดมยาหม่องนะคะแล้วก็สเปรย์ฉีดผมเพราะว่าผมเรายาวอะ
อ๋อต้องเซ็ตตลอด
เซ็ตตลอด
เดี๋ยวเสียทรง
เดี๋ยวเสียทรง
อุ้ยเจ๊ว่าแต่ ตอกแคบเนาะ
ตอกแคบ
ในนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวจริงเหรอ
มี แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะเป็นร้านที่เก่าแก่จริงๆนะคะแล้วเราก็นัดเขาไว้แล้วล่ะ
ร้านเนี้ยเหรอเขาบอกขอเรียกด้วย
ไม่ใช่ ร้านนี้ใครอย่าลืมนะจ๊ะขอเรียกด้วย นะคะ
โอ้ยได้กลิ่นหอมๆได้กลิ่นหอมๆ
กลิ่นหอมๆ กลิ่นอะไรหอมๆนี่ดูตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ
กลิ่นน้ำซุปไง ไปดู
ร้านที่เป็นร้านโบราณหรือเป็นร้านเก่าแก่เนี่ย
จริงๆใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่โคตรเหง้าสักราชมาเลยเนี่ยเขาจะต้องตากช้อนในตะแกรงแบบนี้
อืม
ตะกงตะเกียบเขาจะไม่มีขึ้นลาเลย อ่ะ
เดินเข้ามา
เดินเข้ามาปุ๊บสวัสดีค่ะคุณพี่ขา เจ้าของสวัสดีทุกคนนะคะ ก็คือ พี่เขาจะยุ่งมาก คือตลอดทั้งวันนะก็จะมีคนเข้ามาตลอดทั้งวันเลยแบบนี้
อืม
นะคะ
อันนี้เป็นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณเลยเนาะเจ๊เนาะ
โบราณจริงๆคือโบราณมากๆเลยเพราะว่า เจ๊เกิดมาเจ๊ก็เห็นแล้วอะ
ร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ วันก่อนมาติดต่อเจ๊เขานะคะเจ๊บอกว่ามาก็ไม่รู้จะมีเวลาคุยหรือเปล่าเพราะยุ่ง
ขายดี
นะคะขายดี
แล้วที่มาที่นี่ต้องกินอะไรเจ๊
กินบะหมี่ไง
มาสิสั่งสิหิวแล้วเนี่ย
บะหมี่ มีบะหมี่มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเกี๊ยว นะคะสั่งทั้งหมด3อย่างเลย นะคะ เกี๊ยวหมดแล้วจ้า
จบนะจ๊ะอดกิน
จบนะจ๊ะเกี๊ยวหมด
แล้วเหลืออะไรบ้างคะพี่
เหลือบะหมี่กับเส้นใหญ่
เหลือบะหมี่กับเส้นใหญ่
แล้วบะหมี่ก็จะหมดแล้ว
บะหมี่ก็จะหมดแล้วด้วย
เอาแล้วค่ะมาช้าวันนี้อดแสดงหนังเรื่องอดแดกนะคะ
อันนี้คือบะหมี่เราเปิดดูได้ไหมเจ๊เขาจะด่าได้ไหมเนี่ย
บะหมี่เปิดดูได้อะเขาไม่ด่าหรอกเขาก็ด่าในใจเราวุ่นวาย เป็นบะหมี่ที่เขาทำเองเขาต้องคลุมผ้าไว้เพราะกลัวมันแห้ง ดูเขาส่งขึ้นมาสิมัน
เห็นไหมมองเห็นไหม
สีมันไม่ได้เหลืองเหมือนสมัยเนี้ยนะ
ใช่
อันนี้ใส่ไข่ค่ะไม่ได้ใส่สี
อ๋อ
ใส่ไข่สีจากไข่
จ้ะ
ไม่ได้ใส่สีรู้ไว้ด้วยนะจ๊ะไม่ได้ใส่สี
แสดงว่านี้เป็นสีธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย
สีธรรมชาติเลย
ไม่ได้ใส่สีเหลืองสีอะไรแบบหมี่ตลาด
ดูบะหมี่น่ากินมาก
น่ากินเนาะ
ขนาดลวกตั้งนานไม่เละเนาะ
ไม่เละไม่เละหมี่ที่นี่ไม่เละ
แต่ หมี่ที่นี่ไม่เละ คลุกกระเทียมเจียววิตาน้ำลายแตก นะคะ
กระเทียมเจียวเจียวด้วยน้ำมันหมู
กระเทียมเจียวเจียวด้วยน้ำมันหมูโรยกุ้งแห้งใส่ถั่วใส่หมูแผ่น โรยเฮอร์เบิล ผักต้นหอมนี่เสร็จแล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ ไวมากอันนี้คือบะหมี่แห้งนะคะเป็นบะหมี่แห้งมีหมูบะช่อแผ่นหนึ่งแผ่นเกือบเท่าชามนะฮะแต่บางเหมือนกระดาษ AA เลยนะคะ ไม่บางไม่บางนะคะหมูมันแพง
ค่ะ
อันนี้ไม่บางนะคะอันนี้เขา
หมูอันนี้
เรียกไม่บางไม่บาง
หมูอันนี้ไม่ได้ผสมอะไรนะหมูล้วนๆ
หมูล้วนๆให้รู้ไว้ด้วยว่าหมูล้วนๆอันนี้ไม่บางนะคะถ้าลมพัดปลิวนะคะ
หมูล้วน
อันนี้แซวเจ๊หน่อยเล่นนะคะเจ๊หน่อยบอกเดี๋ยวโดนน้ำร้อนลวก โอ้ยเลิศนี่บอกธรรมดาน่ากินมาก
อุ้ยทำไมของเจ๊น่ากินอ่ะเหมือนราเมงลูกเพจ เจ๊บังรู้ละเหมือนราเมง
ราเมงราเมงยะ
จริงทั้งสีทั้งอะไรเหมือนราเมงเลยค่ะ
ดูสิ เขาใช้หมูสับเอาไปเตาะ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 กับชามนะเนี่ย
น่ากินเวอร์
ชิมดูก่อนนะคะแล้วก็
ชิมดูก่อน
ค่อยว่ากันว่าเป็นยังไงนะคะ
เป็นไงโอ้โห
หวานหมู
เป็นไงเจ๊หวานหมู
หวานน้ำต้มกระดูก นะคะ ก็ถือว่ารสชาติเนี่ยเป็นโบราณจริงๆนะคะเจ๊เกิดมาก็กินรสชาติเนี้ย เชงเชง จืดๆต้องปรุงเอานะคะต้องปรุงเอา
นี่ของมันจะเป็นบะหมี่แห้ง เมื่อกี้เจ๊
แต่น้ำร้านเจ๊หน่อยร้อนมากเลย เจ๊หน่อยไม่รู้ว่าเอาหินภูเขาไฟต้มให้กูแดกหรือเปล่า คือก๋วยเตี๋ยวว่าต้องร้อนๆเขาบอกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าน้ำไม่ร้อนจบแต่ร้านเจ๊หน่อยร้อนทั้งร้านเลยนะคะ
เออ
เพราะสังกะสีติดอยู่กับหัวร้านเลยค่ะ ร้อนมากแล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อนจริงๆนะคะ แล้วก็หมูสับอร่อย ตัวหมูสับเนี่ยนุ่มละมุน
นุ่มละมุนใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองชิมอันนี้ของปางสองปางเป็นบะหมี่แห้ง
อืม อืม
เมื่อกี้ลองคลุกกันไปแล้วแต่ยังไม่ได้ชิม
อืม
ตอนที่ปรุงมาเนี่ยเห็นเจ้าหน่อยเขาใส่อะไรนะเจ๊บอก
ใส่น้ำมะนาวใส่น้ำปลามาแล้วแล้วก็ใส่ถั่วป่น
กับน้ำปลา อ่ะเดี๋ยวลองชิมหน่อย
แต่ไม่เห็นเขาใส่น้ำตาลนะถ้าใครอยากหวานตัดขาก็มาปรุงเอาเอง
เออ อันนี้ขอชิมแบบว่า original
original เลยจริงๆเลยดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมก่อน เพราะว่าอยากจะชิมด้วยว่าบะหมี่ของเขารสชาติเป็นยังไง
ตัวบะหมี่เจ๊ชิมมั่งกินกันไปคุยกันไป ตามภาษา คนชอบกิน
อืม บะหมี่นุ่มเลย
บะหมี่เหนียวนุ่ม
อืม
เส้นแบนเหนียวนุ่ม
นุ่ม อร่อย
แต่ถ้าเจ๊กินเจ๊ต้องปรุงนะ ต้องปรุงเพราะว่าเจ๊คิดว่ารสชาติเขา
จืดเหรอ
รสชาติน้ำซุปอ่ะ คือรสชาติน้ำซุปไม่ได้เข้มข้นมาก
คืออย่างนี้ต้องบอกจะเห็นว่า รสชาติก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยน้ำซุปที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เรากินปกติทั่วไปคือมันจะแบบเข้มข้นแบบมีเค็มเค็มมีหวานหวานไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่แต่อันนี้เขาจะเป็นหวานน้ำต้มกระดูกหมูเขาใส่เจ๊หน่อยใส่ขาตั้งใช่ไหมคะ
ใส่ขาตั้งค่ะ
เขาจะเป็นน้ำซุปขาตั้งคือ
อืม
สูตรโบราณโบราณเลยจะเป็นแบบเนี้ยนะคะก็คือ รสชาติจะไม่ได้รุนแรงเหมือนสมัยนี้ที่จะเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน
อืม
ใครอยากจะกินก็ปรุงเอานี่เครื่องปรุงอยู่นี่นะคะแต่ถ้าถามว่าเจ๊ถ้าเจ๊กินนะเจ๊จะเติมน้ำปลานิดนึง
อืม
นะคะแล้วก็น้ำส้มนิดเดียว
อ่า
ก็จบแล้วนะคะ
แต่อันเนี้ยของบางอะในความรู้สึกคือบางเป็นคนชอบกินจืดๆแล้วไม่เป็นคนไม่ค่อยรสจัดอร่อย มันจืดแต่มันอร่อยอะ
ขอชิมหน่อยได้ไหมเผื่อมึงโกหกอ่ะ
ได้ชอบ เอ้ยไม่บางเป็นคนชอบกินรสชาติแบบเนี้ย
เหรอ อย่างอื่นอยากกินเข้มแต่ก๋วยเตี๋ยวอยากกินเชงเชง
คือมันได้กลิ่นบะหมี่ อร่อย
ก็ถือว่ารสชาติใช้ได้นะฮะก็คือ
คือมันจืดแต่ว่ามันอร่อย
มันบอกไม่ถูกว่ะต้องให้ลูกเพจมากินเอง
อืม
นะฮะว่า อันเนี้ย บะหมี่แห้งเนี่ยมันหอมน้ำมันเจียวกากหมูไม่ใช่กากหมูเนี่ยเขาบอกว่ากระเทียมเจียวเนี่ยเขาไม่มีกากหมูนะแต่เขาใช้น้ำมันหมูเจียว
ใช่ใช่ อ่า อร่อยแล้วหมูนุ่มหมูแผ่นอันเนี้ยหมูอร่อย
หมูนุ่ม นี่ดูให้ดูหมูแผ่น
อืม
เจเขาตั้งใจบรรจงทำมากเลยนะคะหมูแผ่นเขาเนี่ย
ใช่
คือจะพอดีกับกระบวยที่ตักน้ำซุปอ่ะ แล้วเจ๊หน่อยเขาบอกร้านเขาไม่บางนะ เนี่ยไม่บางนะเนี่ยพัดลมไม่ได้พัดแต่จะปลิวออกจากตะเกียบไปแล้ว อันนี้แซวเจ๊หน่อยเล่นนะคะคือคุยกันแล้วล่ะถูกคอกันถ้าเกิดพูดไม่ดีอาจจะโดนด่าได้
เจ๊หน่อยไม่ธรรมดา
เจ๊หน่อยไม่ธรรมดาวันก่อนมีคนถามว่าทำไมจานไม่ล้างก็ถามว่าเสือกอะไรด้วยคะ
<laughs> จบนะคะ
เดช จบนะคะเดชบุญนะกูรู้หลักก่อนเลยไม่กล้าเปรี้ยวสงสัยจะพอๆกับร้านข้าวต้มปากหมาที่อยุธยา เจ๊หน่อยมีหมี่เปล่าๆขายไหมอ่ะ
เออเส้นหมี่อร่อยเนาะเส้นหมี่อร่อย
โลเท่าไหร่ มีเส้นหมี่ขายนะคะแต่ต้องบอกล่วงหน้านะคะไม่ใช่มาวันนี้จะมาเอาวันนี้ฉันไม่มีเวลาตีเส้นให้นะจ๊ะ
เพราะว่าเจ๊หน่อยทำเอง
ใช่
ทำเอง แล้วก็เมื่อกี้ลองอันนี้บ้างอันนี้จะเป็นเส้นใหญ่ ขออนุญาตคนก่อน
เจ๊ขอจานนี้เป็นของเจ๊คนเดียวเลยนะเพราะว่า แต่ปรุงหน่อย ลูกเพจจะได้รู้ว่าควรปรุง พริกป่นเองเปล่าก็ไม่รู้
พริกเผ็ดมาก
เออพริกเผ็ดมากด้วย
พริกดูสีพริกก็รู้แล้วเอาเติมนิดเดียวพอเพราะว่าเราแก่และเกสรลิ้นไม่มี นะคะ แล้วน้ำส้มเขาเนี่ยนะคะเขาจะ คือเจ๊หน่อยเนี่ยเขาจะใช้พริกอ่อนเนาะ สีเขียวอะเขาไม่ได้ใช้สีเขียวเข้มเหมือนพริกมันทั่วไปนะ เขาจะเป็นแบบนี้เจ๊ปรุงเล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วก๋วยเตี๋ยวนะขายชามหนึ่ง30 บาทพิเศษ35
เยอะมากอันนี้ที่บางกินอ่ะคือธรรมดานะ
พิเศษ
อ่ะพิเศษอ่ะอันเนี้ย
พิเศษ
ธรรมดา
อุ้ยเลิศธรรมดา
เห็นไหม
ตายห่า
เยอะมาก
เยอะมากเจ๊ก็ทำประชดไงจะได้จุกจุกอิ่มอิ่มแล้วก็ไปไปซะ
เป็นไงปรุงแล้วเป็นไง
ดีขึ้น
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 คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะรีวิวหรือบอกกับลูกเพจด้วยความจริงคือเราอยากจะให้คุณติดตามมากินก๋วยเตี๋ยว100 ปี อยู่ในซอยตอกลับๆนะคะแล้วก็อยากจะบอกความจริงว่าคือน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากเขาเป็นน้ำซุปต้มกระดูกหมูขาตั้งจริง
ๆก็คือแบบไม่ปรุงอะไรเลยเอาขาหมูลงไปต้มกับน้ำ
ใช่แล้วเวลาก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะใส่น้ำปลามาหน่อยอะไรมาหน่อยรสชาติมันก็จะค่อนข้าง จืด แต่ถามว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องให้เธอเลย
ใช่
เพราะว่า ดูขั้นตอนเธอทำเนี่ยเธอไม่มีอะไรที่มันผิดแปลก จากของเดิมโบราณ
คือจะบอกว่าเครื่องปรุงเขาไม่ค่อยเยอะ
แม้กระทั่ง แม้กระทั่งเส้นหมี่เธอก็ไม่ได้ใส่สีเธอใช้สีจากไข่
จริงๆเลย
จริงๆเลย
สีมันเลยเป็นแบบนี้ลูกเพจ
สีมันเลยไม่เหลือง
และที่สำคัญคือแต่มันอร่อย
เส้นคือเส้นอร่อยมากคือเหนียวแบนแล้วก็ไม่เละเนี่ยขนาดตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่
ยังไม่เละเลยไม่รู้เจ๊หน่อยเขาใช้อะไรทำ
เดี๋ยวให้เจ๊หมีลองกินเส้นนี้เมื่อกี้ปังลองคนเส้นใหญ่แล้วก็ลองชิมเส้นใหญ่ก็อร่อยแต่ มันก็นิ่มนะของแก เส้นใหญ่ก็อร่อย
แล้วเครื่องปรุงเครื่องในก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้เยอะแยะนะ เขามีแค่หมูบะช่อ
เมื่อกี้กินเส้นใหญ่กับกินกุ้งแห้งเปล่าๆเขาเข้ากันอ่ะเจ๊อร่อยอ่ะ
ได้กุ้งแห้งเจ๊หน่อยตัวใหญ่มากนะอีกนิดเดียวไปทำกะปิแล้ว คือเหมือนกุ้งเคยแต่รสชาติดีไม่เค็มมาก
อร่อยอร่อย
นะคะแซวเจ๊หน่อยเราพูดเล่นหยอกๆกันนะคะ พริกเผ็ดจริงๆหนูยอมรับ
พริกเผ็ดเหรอ
พริกเผ็ดมากไม่น่าปรุงเลยไม่ควรอย่างยิ่ง
แหมกินจืดๆอย่างบางดีกว่า
ใช่ไม่ควรอย่างยิ่งแล้วกูจะบอกให้รู้ว่าณเวลาที่กำลังกินอยู่นี่เจ๊หน่อยเก็บร้านแล้วจ้า
เออ
เพราะว่าของเธอหมดจริงๆ
11:30
11:30 แต่ก็
ในเมื่อกี้สัมภาษณ์บอกปิดบ่ายโมงไง
บ่ายก็คือถ้าเกิดคนมันเยอะน่ะแกก็จะหมดก่อนเพราะแกเตรียมของแกมาเท่านี้
อืม อืม
แกเหมือนแกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้านใครมากินก็กิน
มาทันก็ได้กิน
มาทันก็ได้กิน
มาไม่ทันก็อด
ก็อดแดกไป
ใครอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวลับๆร้านแบบอยู่ในตรอกขนาดนี้ต้องมายังไงเจ๊
อ่ะนะคะใครที่อยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวลับๆที่อยู่ในตอกชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หน่อยเนี่ยนะคะที่เป็นบะหมี่ทำเองเส้นแบนนะคะ คือลับจริงๆก็คือหมายความว่าอยู่ระหว่างซอยท่าเรือพีกับซอยศรีนิคมแต่อยู่ระหว่างกลางคือซอยเล็กๆสังเกตง่ายๆคือติดกับศาลเจ้าฮกเกี้ยน
อืม อ่า
จะมีศาลเจ้าอยู่ศาลเจ้าเดียวแล้วอยู่ข้างหลังศาลเจ้า
ต้องอยู่ข้างหลังนะไม่ใช่ข้างหน้า
อยู่ข้างหลังนะไม่ใช่ข้างหน้าข้างหน้าต้องไปกินกระถางธูปนะคะ
อืม
แต่ถ้าด้านหลังได้มากินก๋วยเตี๋ยวเจ๊หน่อยนะคะก็ร้านเจ๊หน่อยก็บอกกับลูกเพจนะคะก็คือเปิด
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว
8:30 นมา 8:30 นได้กินแน่นอนแล้วก็ปิดประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แต่ถ้าวันไหนลูกค้าเยอะเป็นพิเศษ
ก็หมดก่อน
ก็หมดก่อนอย่างเช่นวันนี้หมดแล้ว
อย่างเช่นวันนี้ <laughs> อ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากลูกเพจนะคะถ้าอยากจะมาลองกินก๋วยเตี๋ยวที่เป็น original คือต้นตำรับดั้งเดิมจริงๆเลยของคนจีนที่มาทำมาหากินที่ประเทศไทย นะคะก็ฝากร้านเจ๊หน่อยไว้นะคะอยากให้ทุกคนมาลองชิมคือเจ๊บอกได้เลยว่าเส้นหมี่เขาอร่อยจริง
อร่อยอร่อยจริงนุ่มมากเหนียวนุ่ม
นะคะ นุ่มมากนะคะแล้วก็
คือ ใครชอบร้านลับร้านนี้ลับจริง
ร้านนี้รับจริงนะคะแต่ต่อไปก็จะไม่รับแล้วล่ะเพราะว่าขนาดเนี้ย
ร้านนี้ลับจริง
คนก็รู้จักเยอะแล้ว
อืม
นะคะแล้วเขาก็ขายมานานตอนนี้ที่เราสัมภาษณ์เจ๊หน่อยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยขายมา100 กว่าปีแล้วนะเพราะ100
ใช่
กว่าปีก็ใช่เพราะต้องถึงเพราะเจ๊กินตั้งแต่เด็กๆกินตั้งแต่สมัยป้าเขาอะแล้วเจ๊หน่อยเนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะเจ๊หน่อยเนี่ยเป็นลูกจ้างร้านนี้
อืม อืม
เป็นลูกจ้างร้านนี้อยู่มานานหลายสิบปีอยู่จนคุณป้าเสียชีวิตไป ก็ไม่มีใครทำต่อเจ๊หน่อยก็เลยุ
ล กขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านเองเลยขึ้นมาทำเองเลย
ลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านเองเลยก็คือยึดอำนาจเลยนะคะก็เป็นเจ้าของร้านเองมาจนทุกวันนี้แล้วก็ยังขายดีเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยป้ายังอยู่
ถูก กำลังจะบอกว่าเจ๊หน่อยเขารักษาคุณภาพมาได้ยาวนานเพราะลูกค้าก็ยังกลับมากินอยู่เรื่อยๆ
ลูกค้าเก่าดั้งเดิมลูกค้าใหม่ก็ยังหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านมาตลอดเพราะว่าเจ๊หน่อยก็ทำแบบนี้
อืม อืม
คือเขาอยู่มานานไงคือจริงๆแล้วไม่ได้ใส่ใจที่จะเป็นลูกจ้างหรอกใส่ใจจะเป็นเจ้าของตั้งแต่ทีแรก
อืม อ๋อ
ก็คือจ้องตลอดใส่อะไรนักทำอะไรนัก
อ๋อสั่งสมประสบการณ์
สะสมประสบการณ์ทนอยู่ปากกัดตีนถีบปากกัดเก้าอี้ไว้ตีนถีบคนอื่นออกไป
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นะคะก็เจ๊หน่อยก็อยู่ได้มาทุกวันนี้อันนี้เราหยอกหยอกเล่นนะคะก็คือจะได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายอากาศมันร้อนเดี๋ยวเป็น
อ่า
heat stroke
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
นะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเจ๊ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปร้านไหนอีกก็ฝากลูกเพจคอยติดตามดูนะคะว่าเจ๊หมีจะพาไปตลอนเที่ยวที่ไหนของจังหวัดชลบุรีอีก
ค่ะ รวมถึงที่อื่นด้วย
รวมถึงที่อื่นด้วยทุกจังหวัดถ้าเจ๊ว่างเจ๊ก็จะไปนะคะไปทั่วฟ้าแผ่นดินไทยเลยตรงไหนมีร้านลับตรงไหนที่มีร้านอร่อยตรงไหนที่ขายดีเจ๊จะพาไป
ใช่ ถูกต้องโอเคเจอกัน
นะคะวันนี้เจอกันเจ๊หมีเม้าท์เตาแตกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ